สวัสดีค่ะพ่อๆ แม่ FC ของคุณครูแม่เหมียวทักทายตอนแลงเลยนะคะ มีเรื่องเล่าเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มีการแสดง ได้ไปเบิ่งการแสดงของทางน้องฮักแพง ทางน้องอิหยังนะ เนเน่บ่ล่ะเนาะ บ่แน่ใจ แล้วก็มีน้องเอกชนวรินทร์นะคะ ที่คุณครูรู้จักเนาะ แสดงอยู่บนที่อิหยังเกาะ ในกิจกรรมการแสดงหมอลำนิวเจนนะคะ จากห้องเรียนหมอลำของ กสศ. เนาะค่ะ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ก็เลยมีความรู้สึกว่า อู้ ชื่นชมในโครงการนี้ ในหลักสูตรนี้นะคะ ก็เลยอยากมาเล่าอธิบายให้ฟัง เพราะว่าในฐานะความเป็นคุณครู พ่อๆ แม่ๆ บางคนอาจจะบ่เข้าใจว่าหลักสูตรตัวนี้คือหยัง คุณครูก็ อู้ ไปทำการบ้านเด้ ไปอ่านหนังสือ ไปค้นคว้า แล้วก็ทำความเข้าใจ ก็เลยอยากเล่าให้พ่อๆ แม่ๆ ฟังว่ามันคือหลักสูตรหยัง เผื่อมีลูกมีหลาน หรือว่ามีคนรู้จักนะคะ ได้เข้าไปเรียน ได้ไปพัฒนาเจ้าของ หรือว่ามีศิลปินที่ลูกๆ ที่เฮาฮักอยู่นะคะ บ่ทันได้เรียนก็อยากให้เพิ่นไปเรียนนะคะ ก็เลยได้มาเว้าถึง ไปศึกษาเรื่องราวตัวนี้ขึ้นมานะคะ บอกว่าแนวคิดของที่มาตัวนี้น่ะ เกิดจากการฟังเพลงของอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ที่เพิ่นฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะคะ จำได้บ่ เพลงแรกที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาสมัครเข้าสู่วงหมอลำน่ะ หอบฝันมาหลังฮ้าน ที่จากท่อนที่ว่าเด็กตาดำๆ ขออ่านเอาเด้อ เด็กตาดำๆ หอบวุฒิ ม.3 จาก กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากนะ ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้นะคะ นี่คือข้อความที่ทางอาจารย์เพิ่นได้ฟังเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน คือสิไปฟังหมอลำหรือฟังในยูทูบหยังก็ว่าไป เสร็จแล้วเพิ่นก็เลยเกิดไอเดีย ป๊าดเนาะ ว่าเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านตัวนี้ เป็นเพลงที่หยังเกาะ ฟังเบิ่งแล้วว่าแล่นตามความฝันของเจ้าของ บ่ได้เรียนหนังสือ เว้าง่ายๆ นะคะ บ่ได้เรียนหนังสือมา เพิ่นก็เลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการห้องเรียนหมอลำนะคะ เพิ่นเขียนไว้ว่าเป็นห้องเรียนหมอลำ จากความร่วมมือเด้อค่ะ ต้องเกิดจากความร่วมมือของหยังเกาะ ศูนย์การเรียนปัญญากันนะคะ กสศ. นะคะ และ New Gen Entertainment นะคะ ที่เพิ่นร่วมกันในการจัดหลักสูตรห้องเรียนหมอลำนี่ขึ้นมา เพิ่นว่า คนที่คิดหลักสูตรนี่คือผู้ใด เพิ่นชื่ออาจารย์ใหม่นะ ชื่อเล่นเพิ่นคืออาจารย์ใหม่นะคะ ชื่อจริงเพิ่นคือ ดร. ศุภชัย ไตรไทยธีระนะคะ เพิ่นเป็นประธานศูนย์การเรียนรู้ปัญญากันนะคะ มีความเชี่ยวชาญด้านการเรียนการสอนนอกระบบ นอกระบบก็คือถ้าเราเรียน กศน. ถ้าเรียนที่อื่นที่บ่แม่นในโรงเรียนนะคะ ที่ว่า ที่เราบอกว่าเป็นนักเรียน กศน. เป็นนักเรียน สมัยแต่กี้เราก็เป็นนักเรียนหยังเกาะ นักเรียนทไวไลท์ ภาคค่ำ อิหยังซี้ประมาณนั้นนะคะ คืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นผู้เริ่มต้นก็คืออาจารย์ใหม่นะคะ ครูขออนุญาตเอิ้นเพิ่นคืออาจารย์ใหม่ คือ ดร. ศุภชัยนะคะ เพิ่นว่าขึ้นมาก็คือจากเห็นเนื้อหาเพลงตัวนี้ก็เลยตั้งคำถามถามเจ้าของว่า เป็นหยังน้อเด็กน้อยมาเรียน เพราะหยัง เพราะหยัง ตั้งคำถามถามตัวเอง ก็เลยเริ่มสำรวจข้อมูลนะคะ รวมสำรวจข้อมูลว่าในวงหมอลำเนี่ย มีคนที่เข้ามาสู่วงการแล้วบ่ได้เรียนหนังสือนี่เป็นแบบใด สำรวจมาอยู่ 44 วงหมอลำนะคะ โดยได้ข้อสรุปว่า โอ้ เนี่ย คนที่มาเรียนนี่บ่จบการเรียนนะคะ บ่จบการเรียน หรือว่าจบแค่บ่จบ ม.6 นี่ สำรวจแล้วนี่ได้ 30% แล้วก็บ่จบ ม.3 อีก 13% 13% แล้วก็ในนี้อายุ 25 ถึง 30 ปี ก็คือเรียนบ่จบ เรียนหนังสือไปเรียนอยู่ แต่เรียนบ่จบ ติดศูนย์แหน่หรือหยังแหน่ซี้น่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าจั่งสิเรียนจบนะคะ ก็เลยเกิดความคิดว่า ป๊าด ถ้าเกิดเด็กน้อยซุมนี้เติบโตใหญ่ขึ้นมาล่ะ เฒ่าแล้วน่ะ แม่นบ่ เฒ่าแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วนี่ สิเฮ็ดจั่งใดซั้น ว่าซั้น เพราะเพิ่นก็เชื่อว่านะคะ ว่าวุฒิการศึกษานี่สามารถให้เราเรียกเรตราคาเงินเดือนได้ อยากให้คิดแบบ อันนี้เป็นความจริงนะ สมัยครูเป็นเด็กน้อย หมู่ครูไปทำงาน คนหนึ่งจบ ม.3 คนหนึ่งจบ ม.6 ม.3 ผัดไปทำงานขายของ ยืนขายของ คนจบ ม.6 ผัดได้ไปเป็นแคชเชียร์ เงินเดือนผัดสูงกว่า นี่ล่ะ นี่คือมุมมองของอาจารย์ใหม่เพิ่นว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าแก่เฒ่าไปแล้วเนี่ย เพื่อเขาเจ้าได้เอาวุฒิการศึกษาตัวนี้ไปเรียกเรตราคาเงินเดือนได้ เพื่อให้ตัวเองได้มีสวัสดิการที่ดีขึ้นนะคะ นี่คือความคิดของเพิ่น เพราะว่ามองว่าวุฒิการศึกษาถึงแม้มันจะเป็นหยังเกาะ เป็นแค่วุฒิการศึกษา แต่มันก็เป็นค่านิยมที่สามารถพัฒนาเจ้าของ แล้วก็เรียกหยังเกาะ เรียกคุณค่าชีวิตที่ดีให้กับตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ทำงานนำ ได้เงินนำ ได้วุฒิการศึกษานำนะคะ นี่คือ โอ้โฮ นะ ต้องชื่นชมแล้วก็ย้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งคิดได้แบบนี้ จริงๆ เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ ก็บางคนก็อาจจะบ่เข้าใจว่ามันคือหยัง บัดนี้ ที่เพิ่นคิดขึ้นมาบอกว่าห้องเรียนหมอลำ บ่แม่นว่าจะเป็นแค่ช่องทางให้เด็กน้อยได้รับวุฒิการศึกษา แต่ยังช่วยผลิตบุคลากรคุณภาพนะคะ เข้าสู่อุตสาหกรรมบันเทิง เพิ่นว่าซั้นเนาะ นอกจากได้วุฒิการศึกษาแล้ว ยังผลิตบุคลากรสำคัญเข้าสู่วงการบันเทิง หมอลำน่ะค่ะ บ่ให้คิดแค่ว่าเป็นการเต้นกินรำกิน แต่ต้องเป็นบ่อทองที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างหลากหลายนะคะ บ่แม่นว่าคือแค่เต้นรำกิน รำกิน แล้วก็เต้นกินรำกินแล้วก็หายไป แต่มันต้องสร้างอาชีพให้ได้หลายกว่านั้น ได้หลากหลายเส้นทางนะคะ นี่คือแนวคิดของเพิ่นว่านี่ จากการสำรวจนะ ก็นำมาสู่ความร่วมมือ เพิ่นร่วมมือจากไผแหน่ กสศ. นะคะ ริเริ่มโครงการจัดการศึกษาเพื่อรองรับกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมหมอลำนะคะ เพิ่นก็ร่วมกันกับทางทีมงานหมอลำเพิ่น หวังว่าโครงการนี้ โครงการห้องเรียนหมอลำประสบความสำเร็จ ก็สิขยาย แนวคิดไปยังศิลปะอื่นๆ ว่าซั่นนะคะ ในแขนงอื่นๆ ตอนนี้คือยังอยู่ในวงการหมอลำ สร้างโอกาสให้กับเด็กน้อยเยาวชน ผ่านความร่วมมือ 6 มหาวิทยาลัย เพิ่นบ่ได้แจ้งไว้ว่ามีมหาลัยหยังแหน่ แต่ว่าต้องมีขอนแก่น ต้องมีสารคาม อยู่ใกล้ๆ ภาคอีสานเรานี่ล่ะ แล้วก็สองวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ ที่ร่วมกัน โดยมีการสอนหลักสูตรหมอลำศึกษา ดนตรีศึกษา และนาฏศิลป์นะคะ มันมีอยู่ 3 หลักสูตรนะคะ หมอลำศึกษา ดนตรีศึกษา และก็นาฏศิลป์ เพราะฉะนั้นคืออย่างฮักแพงนี่ก็น่าจะเรียนหมอลำศึกษาเนาะค่ะเนาะ หลักสูตรห้องเรียนหมอลำศึกษานะคะ สิอิงหลักสูตรแกนกลาง ก็คือ หลักสูตรแกนกลางหมายถึงหยัง คือหลักสูตรที่ทางรัฐบาล ทางส่วนกลางตั้งขึ้นมาไว้นะคะ ตั้งขึ้นมาไว้ แล้วก็ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ อาจจะมีหลักสูตรท้องถิ่นที่มาแทรก ที่มันแตกต่างกันไป แต่ต้องมีแกนกลางให้มันคือกันเบิดทั่วประเทศ นี่คือเอิ้นว่าหลักสูตรแกนกลาง ใช้หลักสูตรแกนกลางปี 2551 แล้วก็ฉบับปรับปรุง 2560 นะคะ ที่เพิ่นเอามาใช้เป็นหลักสูตรตัวนี้ เพื่อเป็นวิชาพื้นฐาน แต่ว่าก็มีปรับกระบวนการเพื่อที่จะให้เขาเรียนรู้กับบริบทของหมอลำนะคะ โดยเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ วิชาหลักก็คืออย่างเช่น วิทย์ คณิต จั่งซี้นะ อังกฤษ สังคม ภาษาไทย เขาจะเอิ้นวิชาหลัก วิชาเพิ่มเติม อย่างเช่น วิชาอะหยังเกาะ อย่างเช่น พิมพ์ดีด จั่งซี้นะคะ วิชาหมอลำ วิชานาฏศิลป์ วิชาการคหกรรม นี่เขาเอิ้นว่าวิชาเพิ่มเติมสมัยพวกเราเรียน แต่ปัจจุบันก็จะเป็น อย่างเช่น วิทยาศาสตร์เพิ่มเติม คณิตศาสตร์เพิ่มเติม จั่งซี้นะคะ ก็คือนอกเหนือจากหลักสูตรกำหนดมาให้ วิชาเพิ่มเติมทั้งหมดจะถูกออกแบบให้เกี่ยวกับแก่นของหมอลำ เอาเรื่องราวของหมอลำมาเป็นตัวเดินเรื่อง แบ่งเป็นสามส่วนหลักๆ ฟังเด้อ สามส่วนหลักๆ มีหยัง หลักที่หนึ่งคือหลังฮ้าน หลักที่สองก็คือเทิงฮ้าน หลักที่สามก็คือหน้าฮ้าน เราก็รู้จักอยู่แล้วว่า หลังฮ้านเพิ่นมีหยังแหน่ ก็แต่งหน้า ทำผม ดนตรี ทำเพลง ไหว้ครู แม่นบ่คะ นี่คือหลังฮ้านเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ เทิงฮ้านเพิ่นก็มีหยังแหน่ เทิงฮ้านก็คือบนเวที หมายถึงการออกแบบท่าเต้น แม่นบ่ โอ้ย เมื่อกี้คือว่า เมื่อกี้หลังฮ้านก่อนบัดนี้ หลังฮ้าน <laughs> หลังฮ้านแล้วเทิงฮ้านน่ะ เมื่อกี้เทิงฮ้านก็คือการแสดงแม่นบ่ ออกแบบท่าเต้น แล้วก็ออกแบบฉากดนตรีประกอบพวกนี้นะคะ คือการขับร้องที่เทิงฮ้าน บัดนี้หน้าฮ้าน บัดนี้ หน้าฮ้านเป็นจั่งใด ก็คือหน้าเวที คือการควบคุมเสียง แสงนี่ค่ะ การบริหารจัดการ การประชาสัมพันธ์ การตลาด การขายตั๋ว การโปรโมต นี่คือหน้าฮ้านนะคะ เพราะฉะนั้นวิชาเพิ่มเติมของเพิ่นก็แบ่งเป็นสามส่วน ก็คือหลังฮ้าน เทิงฮ้าน แล้วก็หน้าฮ้านนะคะ มองเห็นภาพเนาะ ที่คุณครูเว้าให้ฟัง นะคะ อันนี้ก็ขนาดทำการบ้านมาแล้วเด้นี่ ว่าเป็นหลักสูตรใหม่ แต่เว้าใหม่เทื่อหน้านี่ก็สิเว้าได้เก่งได้คล่องนะคะ นี่คือหลักสูตรที่เพิ่นเฮ็ดมา แล้วก็มีการเรียนการสอนเพื่อเน้นความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นก็หมายถึงว่า ปรับไปตามบริบทของ ของการเรียนในแต่ละเรื่อง ในแต่ละเวที ในแต่ละบริบทของแต่ละคนที่ได้รับมอบหมายนะคะ นี่คือหลักสูตรของเพิ่น ต่อ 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 โอ้ ยาวเด้ <laughs> ทำการบ้านมา วิธีการเรียนบัดนี้ วิธีการเรียนของเพิ่นว่าจะถูกออกแบบเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้เรียน ออกแบบแบบใด นักเรียนหมอลำ นอนกลางวัน ทำงานกลางคืนนะคะ ก็เลยแบ่งวิธีการเรียนออกเป็น 3 วิธี วิธีที่ 1 บอกว่าการเรียนแบบออนไลน์นะคะ วิธีที่ 2 คือการส่งใบงาน วิธีการเรียนที่ 3 คือการนับประสบการณ์ มาเบิ่งออนไลน์ว่า ครูก็สินัดกับนักเรียนออนไลน์ทุกมื้อ เพิ่นบอกว่าเน้นทุกวันพุธว่าซั่นนะ ก็มีคลิปวิดีโอนะคะ หรือสื่อการเรียนรู้ให้ศึกษาโดยตนเอง วันพุธก็สิเจอกันกับครู แล้วก็ให้คลิป ให้ลิงก์มาเบิ่งเรียนด้วยตนเอง ว่างตอนใดก็เรียนตอนนั้น แล้วก็ส่งใบงาน ป๊าด อันนี้น่าสนใจเด้ ส่งใบงาน คุณครูอ่านเบิ่งแล้ว เออ แนวคิดที่ดีนะ บอกว่านักเรียนสามารถเขียนส่งเป็นเอกสาร หรือว่าเขียนส่ง สอง หรืออัดคลิปวิดีโอส่งคำตอบได้ ว่าซั่นนะ เขียน เพราะว่าบางทีทำงานมันบ่มีเวลาเขียนก็อัดคลิป อัดเสียงไป เพื่อความสะดวกสำหรับเด็กที่อาจไม่มีเวลาเรียน ว่าซั่น โอ้ โครงการนี้ดีนะ เขียนบ่ถนัดเขียนก็พากย์เอานะคะ ส่งคลิปไป อันที่ 3 คือการนับประสบการณ์ อันนี้ก็สำคัญนะคะ บอกว่าเพราะนอกจากวัดความรู้แล้ว โครงการก็ยังนับประสบการณ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในวงหมอลำของผู้เรียนด้วย หมายความว่าไปได้รับบทบาทอิหยังแหน่เทิงเวที เอาตรงนั้นล่ะมาเป็นการเรียนนะคะ บทบาทหยังแหน่ก็ถือว่าเป็นการส่งการบ้าน โอ้ สุดยอด สุดยอด แล้ววัดผลประเมินผลแบบใดวะ การวัดผลเพื่อจบการศึกษาจะไม่ได้เพียงแค่การสอบวัดความรู้ แต่จะมีการประเมินจากหมอลำนิพนธ์ ว่าซั่นนะ หมอลำนิพนธ์หยัง ก็คล้ายๆวิทยานิพนธ์ คล้ายๆรายงานเนาะ เด็กน้อยก็สิเอิ้นว่ารายงาน แต่ของเพิ่นสิเอิ้นว่าหมอลำนิพนธ์ว่ะ ซึ่งเป็นผลงานสำคัญที่เด็กๆต้องพัฒนาขึ้นมา โดยหมอลำนิพนธ์นี้มีลักษณะคล้ายศิลปะนิพนธ์ที่เน้นการถ่ายทอดศาสตร์และประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของเจ้าของ เห็นน่ะ ก็คือวิทยานิพนธ์ หรือรายงานสรุปเกี่ยวกับความถนัดของเจ้าของ นี่คือกระบวนการเรียนการสอนของเพิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มองภาพออกเลยว่า โอ้ การเรียนของเพิ่นนี่แบ่งง่ายๆว่า มีการเรียนอยู่แบบใดล่ะ สามขั้นตอนแม่นบ่ ออนไลน์ก็ได้ แล้วก็ส่งใบงาน ส่งคลิป หรือการนับประสบการณ์ แล้วก็เป็นไงนะครับ การเรียนวิชาของเพิ่นก็เรียนมีพื้นฐานแม่นบ่ มีวิชาเพิ่มเติมนะ เพิ่มเติมเพิ่นก็ไปเทิงหลังฮ้าน เทิงฮ้าน แล้วก็หน้าฮ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็ โอ้ ก็ถือว่ามันก็ใช้ทักษะชีวิตจริงของเพิ่นแม่นบ่คะ ในการที่เฮา ที่น้องๆได้ทำงาน ได้เรียนรู้ในตรงนั้น โอ้ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ากิจกรรมนี้ ออกมาแล้วในฐานะของคุณครู เป็นคุณครูนะคะ เราจะเสียใจทุกๆครั้งที่เราจะเห็นนักเรียนของเรานี่บ่ได้เรียนหนังสือ แต่ถ้าเกิดเราเห็นนักเรียนที่คุณครูสอนได้เรียนหนังสือ เรียนแล้วประสบความสำเร็จ เป็นครูอยู่หั้น ค้าขายตรงนั้น เป็นผู้ฮั่งผู้รวย เป็นหมอ เป็นแพทย์ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นตำรวจทหาร นี่คือความภูมิใจของการเป็นคุณครู แล้วก็ยิ่งเราได้ชื่นชอบกับศิลปินหลายๆคนนะคะ เราเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ มันเป็นโอกาสดีๆของเด็กน้อยที่ต้องไปเรียน เพราะฉะนั้นไผที่ยังบ่ทันได้เรียน ก็ให้เข้าโครงการตัวนี้แล้วก็ไปเรียนเด้อ ไปเรียนนะคะ มื้อนี้ก็เห็นแล้วการแสดงออกมาของนิวเจน ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่เพิ่นออกมาฮ้องเพลงนำกันนะคะ เพิ่นออกมาฮ้องเพลงนำกัน มีฮักแพง มีน้องเอก อีกคนหนึ่งแม่นเนเน่บ่ บ่แน่ใจ เดี๋ยวจะเว้าผิดนะคะ แล้วก็มีน้องหยัง น้องหยกบ่ อีกผู้หนึ่ง แต่ว่าผู้ชายอีกคนหนึ่งครูบ่รู้จัก ซึ่งเราจะเห็นว่าบทบาทที่เพิ่นแสดงบนเวที มันเป็นความสามารถพิเศษ อย่างน้องเอกเนี่ย บ่เคยเห็นเพิ่นรำคักๆจักเทื่อจั่งซี้นะ มื้อนี้แสดงให้เห็นเลยว่าออร่าของการเป็นศิลปิน ของการเป็นหมอลำ ของความมั่นใจ ครูเชื่อว่านี่น้องเฮ็ดได้ดีนะคะ แล้วก็เราบ่ทันเห็นเพิ่นเทิงเวที แมวมองต่างๆ หรือว่าทางพ่อฮักแม่ฮัก หรือว่าทางหยังเกาะ ครูต่างๆที่เพิ่นอาจจะมองเห็นว่า เออ นี่คือความสามารถที่เรามองเห็น อย่างฮักแพงนี่ อู้ น่าเห็นฟ้อนเห็นรำนี่ รำ ฟ้อนรำนะคะ เนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ฮักแพงเฮ็ดได้ดี สวยงาม แล้วก็โดดเด่น เพราะฉะนั้นน้องเอกก็หัดฟ้อนไปจักหน่อย ครูว่าเข้าค่ายครั้งนี้ก็น่าสิได้อะไรดีๆมาฝากพ่อๆแม่ๆ FC โอ้ น้องเนเน่เนาะ น่าจะเป็นเนเน่แม่นบ่ ครูเว้าผิดบ่นี่ <laughs> น้องเนเน่นี่เสียงดีมากๆนะคะ ออร่าของการเป็นศิลปินจากฮักแพง ก้นแงนๆ แขนอ่อนๆ โอ้ย จะแม่นเป็นตาแพงนะคะ อันนี้คือต้องอวยเพิ่นจริงๆนะว่า นักเรียนรุ่นแรก แล้วก็การศึกษาหลักสูตรหมอลำศึกษารุ่นแรก เป็นรุ่นพี่ ถือว่ากิจกรรมนี้ หลักสูตรนี้ประสบความสำเร็จ เราเห็นความภูมิใจ เห็นภาพที่ออกมาแล้ว ก็อยากขอชื่นชม ชื่นชมนะคะ อาจารย์ใหม่ หรืออาจารย์ ดร. ศุภชัย ไตรไทยธีระนะคะ ที่เพิ่นได้โครงการดีๆกับทางคณาจารย์ที่อยู่มหาลัย หรือในโครงการนี้ ทำให้เด็กๆได้มีโอกาสเรียนหนังสือในฐานะที่เป็นคุณครูเช่นเดียวกัน ก็อยากจะชื่นชม แล้วก็อยากจะให้มีโปรเจกต์อื่นๆ เพราะว่าแถวบ้านนอกเราเนี่ยก็จะมีเด้อ ให้เป็นวิชาเกษตรได้ไหม วิชาช่างได้ไหมนะคะ ที่คุณครูก็รออยู่ว่า แต่เกิดลงมาทางสกลนครนะคะ ก็ยินดีที่อยากจะให้อาจารย์มาเห็นหลักสูตรนี้ แล้วก็จะหานักเรียนที่อยู่บ้านน่ะ ที่เขาบ่ได้เรียนหนังสือ ลูกๆหลานๆของคุณครูจั่งซี้นะคะ ที่ครูรู้จัก ก็อยากให้เพิ่นเรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นโครงการดีๆต้องชื่นชมนะคะ แล้วก็ดีใจกับน้องๆนิวเจนนะคะ ที่จบหลักสูตร แล้วก็น่าจะเป็นนักเรียนชั้นม.6 นะคะ ในรุ่นแรกของห้องเรียนหมอลำของกสศ.นะคะ ก็คือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เน้นความการเรียนแบบยืดหยุ่น คุณครูเหมียวขอชื่นชม แล้วก็มาเว้าถึงการม่วนๆ มื้อนี้เห็นผลงานเด็กๆแสดงบนเวที เราก็เลยรู้สึกภูมิใจ แล้วก็เลยอยากมาเว้าให้ฟังว่ามันคือโครงการ มันคือหลักสูตรแบบใด เรียนแบบใด เอาไปเทียบหลักสูตรจริงแบบใด ประเมินผลเช่นใดนะคะ ก็พอสังเขปเลยค่ะ คันเกิดรายละเอียดจั่งใดก็ต้องอ่านในโครงการของเพิ่น เอ้า ทักทายเพียงแค่นี้ก่อน อาจจะยาวแหน่จักหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ มาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ